Teke Teke Moonlit Dread เกมที่เกี่ยวกับเป็นตำนานของญี่ปุ่นว่าเกี่ยวกับเด็กผีนักเรียนเนี่ยที่ว่าเขากันว่าตกรางรถไฟ โดยร่างของเธอเนี่ยถูกผ่าครึ่ง เธอเป็นวิญญาณที่แฝงตัวในเขตเมืองละรอบละรอบและสถานีรถไฟในตอนกลางคืน เนื่องจากเธอไม่ร่างกายท่อนล่างเธอจึงใช้ท่อนบนของเธอเนี่ยในการเดินและมีการอาฆาตแค้นใครบางคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตำนานเนี่ย แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเนี่ยหรือผีตรงนั้นอะที่ยืนถือเคียวตรงนั้นอะโอ้โห ยืนแล้วสวยงามเชียผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เธอเนี่ยเขาจะมาสังหารผมด้วยวิธีใดจะน่ากลัวหรือเปล่า จะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกัน
ขอนำเสนอ โฟร์ Gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน ซับ
อืมแย่เสร็จแล้ว แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย อืม ฉันได้ข้อความจากอันใหม่มา มันคืออะไร กด E เพื่ออ่าน ข่าวในประเทศญี่ปุ่น พบว่าชายคนหนึ่งถูกผ่าครึ่งใกล้กับบริเวณสถานีในเมืองฮาชิคาวะ ในเหตุการณ์ที่หน้าผู้สัญจรไปมา ซึ่งได้ยินเสียงแปลกๆ เมื่อคืนวันจันทร์ไอ้วันศุกร์ผ่านมา เหยื่อเหมือนถูกขวานสับและมีเลือดอยู่เต็มไปหมด ตำรวจปิด ปิดที่เกิดเหตุเข้าสืบสวนแล้วแต่ยังไม่พบเบาะแสที่พยานที่สามารถอธิบายสิ่งนี้ได้ อืม มันคืออะไรนี่ไอคนที่ถูกผ่าขึ้นเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยจำไว้ให้ดี ฉันต้องไปซื้อของ เออว่ะ ลืมไปซื้อของเลย โอเคครับ แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มี story เล็กน้อยคือ เราเนี่ยทำงานอยู่ดีแล้วไปอ่านข่าว ในห้องพี่เล็กมากเลย โอ้โห มันจะร่วงมาทับพี่ตอนไหนก็ได้นะเนี่ย พี่มีพัดลมตัวใหญ่ละ มีทำไมตัวเล็กเนี่ยหนาวเลยเนี่ยฮะ กด E get out เออเดี๋ยว ฉันลืมอ่าสต็อกที่จะจะจะไปช้อปปิ้งอยู่ไหนไหนวะ อ๋อนี่ไงตืดตืดตืดไปไปที่ช้อปปิ้งโหลเสียงอะไรรถไฟเหรอ แล้วห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ดิ ที่ที่จะจะอันนู้นปะสีชัดเจนแจ่มแจ้ง เสียงรถไฟอะไรอ่ะ bro เวลาจะเสียงรถไฟมา ขอร้องใส่ sound แบบเอฟเฟกต์สวยงามแบบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O เอาว่าทุกคน ไหนๆก็มาร้านเซเว่นอีเลเว่นเราก็ต้องมาซื้อของอะเนาะรถใครหวานโหลรถตำรวจเออคุณผู้หญิงครับแหม่อาเป็นไซเซโอ้โหเอ้ยใครเนี่ยเอ้ยคุณป้า คิดจะมาตัดหน้าผมเหรอ เอ้ย เอาจะเอาจะเอาไหมล่ะฮะไม่ใช่ละ เอออะไร อะไรขอโทษ ขอโทษคุณป้า ขอโทษ ขอโทษผมขอโทษ ไปละ ไม่ส่งคือซื้อของอะคุณป้าจ้องผมอะดูสิดูสิหน้าค่าคล้ายผมดิ เอาล่ะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงระวังนะคุณป้าเนี่ยเขาพยายามจะจ้องจะเล่นผมอยู่ คุณป้าช่วยไปจัดการเธอให้หน่อยได้ไหมป้าไม่ไม่มีใครนินทานะโอเค ไปละ เอ่อเราต้องมาหยิบ คุณป้าก็จะมาหยิบเหมือนกันเหรอ ผมผมหยิบนะ ไปละ รู้สึก เอ่อ เหลืออะไรอีก เหลือข้าวขาว ข้าวขาว ข้าวขาว อยู่ใส่ จะเอาไหมคุณป้า ทำไมคุณมาตามฉันล่ะ
夜におばあさんの話
อืมพอดีอ่ะ
が本当になるのよ。
มันมีเรื่องของเก่าแก่ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ
逃げなさい、
วิ่งซะพ่อหนุ่ม
若者。
ป้ากินอะไรมา เออ ช่างเหอะ อ่า นี่ไง ถุงชา แล้วนี่คือ สบู่ มาม่า มาม่า หยิบไปแล้วนี่หว่า เหลืออะไรอีก เหลือขนมเหรอ ขนม ขนม เอ้ย เซเว่นมีขนมจริงไหมเนี่ย
は若い人よ。
สวัสดีตอนเย็นนะ สวัสดีตอนเย็นพ่อหนุ่มทั้งหลาย
聞いたかしら。
โอเค
teke teke の事件のこと。
คุณรู้จักเรื่องเทคิเทหรือเปล่า
あ、いいえ、
อืมไม่นะ
それは、teke teke って都市伝説の話ですよね。
รู้เปล่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในตำนานนะนะ
そうそう。
ใช่แล้ว
あなた若いから
แล้วพ่อหนุ่มเนี่ย
知らないかもしれないけど、
รู้ยังว่ามันจะไม่มีทางอ่ะ
最近その話
อีกไม่นานตำนานเรื่องนั้นจะเกิดขึ้น
が現実になったのよ。
ฮะ
恐ろしいことよ。
มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ええ、
จริงเหรอ
本当に
โอ้
何があったんですか？
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
今夜、この街で
ที่ ในคืนนี้
彼女が現れたら
เมืองนี้มันจะเกิดขึ้น
二度と逃げられないわ。
คุณน่ะต้องรีบออกจากที่นี่ไปเด็ดขาดนะ
気をつけなさい、若い人よ。
โอเค ฉันจะพยายามนะ
気をつけなさい。
งั้นก็ไว้เจอกัน
は、はい、気をつけます。
อืม โอเค เอ่อ คือผมกำลังเลิกของอยู่ คุณป้ามาพูด เรื่องเทเกเตเค โอ้โห เรื่องในตำนาน อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย เอ่อ รับขนมอ่ะ หยิบขนม เหลืออะไรอีก เหลือหลายอย่างเลย คือทุกคนไม่ต้องเอา list มาก็ได้นะ คือ ทุกคนเห็นเห็นเอฟเฟกต์อันนี้ไหมไปหยิบอันที่มีเอฟเฟกต์อันเนี้ย เออ เนี่ย ง่ายอ่ะ โอ้โห เหลือ เหลือนมกับ เอ่อ ข้าว ข้าว ข้าวอะไรไง นี่ไง เจออะไรข้าวขาว ต่อไปก็เหลือนม แว แวอานม เอาล่ะ ผมได้นมละ โอเค แล้ว เอ้ย เจ้าของร้าน ผมจะมาคิดตังค์ เฮ้ย ไปไหนของเธอเนี่ย จะคิดตังค์ก็ไม่คิดเนี่ย ผมวิ่งออกจากร้านนะ ไปแล้วนะ ได้ของฟรีอ่ะ ไม่กลับมาใช่ไหม อย่าแจ้งตำรวจ อย่าแจ้งตำรวจจับผมว่าไปละ เออฉันต้องการแคชเชียร์ ฉันไม่คิดตังค์ พ่อหนุ่มเอ้ย เด็กดีไปไหน โอ้โห ไหนๆก็เป็นคนดีหนึ่งวันก็คนดีอีกวันหนึ่งแล้วกัน ผมต้องไปหลังร้านใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล แคชเชียร์ แคชเชียร์ฮะ มองอะไรอยู่อะ มองกล่อง คือแคชเชียร์ไม่มีอะไรดูแล้วใช่ไหม ผมต้องสงสัยเธออย่างหนึ่งเลยตรงที่ว่า ทำไมต้องมานั่งมองกล่องเนี่ย ไม่มีอะไรดูทีวงทีวี อื้อหือ ไปละ คิดแทนก็ได้เอา บอกไปผมออกไป แคชเชียร์มาคิดตังค์ให้ผมหน่อย
あら、あなた、ここで何をしているの？
โอ้ทำไมคุณมาทำที่อะไรที่นี่น่ะ โอ้ ฉันขอโทษนะ ฉันก็มาคิดตังค์น่ะโอ้
ほど、
ฉันเห็นเออ
ちょっと、
เดี๋ยวฉันรอฉันแป๊บหนึ่งกลับไปที่ด้านหน้าร้านก่อน
戻ってお店でお待ちください。
โอเค ฉันกลับไปนะ มองอะไรอยู่คุณผู้หญิง เฮ้ยคุณผู้หญิงได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ป่ะ มันมันเสียงอะไรซิ่งแล้วก็ชนอะไรบางอย่างเลยอะออกไปดูหน่อยไหม หน้าคุณผู้หญิงโห ว้าไม่น่าใช่ละน่ากลัวเสียงอะไรทุกคน ไม่ต้องถามว่าเสียงอะไร ฮัลโหลมีใครเป็นอะไรไหม น้ำแดงเต็มเลย ฮัลโหลใครอยู่บนรถอะออกจากรถด่วนเลยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องรีบออกนะเฮ้ยคือสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรหนึ่งโทรหาตำรวจสองโทรเรียกรถพยาบาลสามไปช้อปปิ้งต่อช้อปปิ้งต่อฮะ ฮัลโหลขอคิดตังค์กันหน่อยแต่ก่อนอื่นนะคุณผู้หญิงเห็นข่าวรถที่ไอไอมันอยู่ด้านนอกไหมอะไปดูหน่อยไหม Go check out อ่ะสวัสดีตอนเย็นแล้วคุณจะจ่ายตังค์พวกกู
こんばんは。
ดีตอนเย็นเหมือนกัน คือคุณผู้หญิงคือไม่เห็นรถด้านนอกใช่ไหม
合計金額はにせんななひゃくごじゅうえんになります。
ทั้งหมดสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนค่ะเออขอโทษนะแล้วคุณได้ได้ยินเรื่องจากเออคุณผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。
เออคนแก่คนนั้นเหรอฉันคิดว่าเธอพูดชอบเรื่องแปลกๆอะ
夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
เรื่องแปลกๆนั่นเหรออืมเนี่ยเงินทอนคือเดี๋ยวนะคุณผู้หญิงไม่สนใจรถด้านนอกแล้วมาไปละกลับบ้านกันเถอะทุกคน เอาละได้ของอะ คุณผู้หญิงจะบังอาจขังผมไม่ได้นะผมจะมีลูกมีเนี่ยแม้แม้บ้านผมไม่มีอะไรเลยผมจะกลับไปดูผมจะกลับไปทำงานต่อปล่อยผมออกไป เฮ้ยคุณผู้หญิงปล่อยผมเมื่อที่อยู่ในร้านเนี่ยนะ เสียงอะไรอ่ะ คนได้ยินไหม เสียงมีใครขูดอะไรอ่ะ เปิดกันนะพร้อมสามสอง ฮะมันคืออะไร เอ้ยโถรถไฟจะพาผมไปไหนใครมันขูด ต้องมีคนขูดอะไรนี้อยู่โถส้วมเปล่าเฮ้ยจมไปทำไมอยู่ในโถส้วมขึ้นมาดิแน่จริงขึ้นมาคงไม่มีหรอกเออออกได้หรือยัง ไม่ผมออกอีก เฮ้ เอ่อ เออเอา เฮ้ย เสียงใครอะทุกคนพร้อมไหมไปใส่เดียวกับผีผีตัวไหนก็เข้ามาดิ ไหนนี่เหรอตัวไม่ใช่ปิดเลยเฮ้ยใครอยู่นี่บอกมาบรคนไหน เฮ้ยใส่เดียวกันบอโอ้โหผีก็แค่ผีแค่มาปิดไฟแค่คิดว่ากลัวเลยไงโอ้โห ไม่เห็นกลัวเลย ไหนอะผีอยากเจออยากเจอ เสียงอะไรอ่ะ แล้วมีตัวอะไรวิ่งผ่านไปอ่ะ อุ้ยคุณผู้หญิงบอกแล้วอย่าวิ่งออกไปแบบนี้มันไม่ดีนะ เออ ตัวอะไรวะ เห็นตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้แค่มดแหละมดคงวิ่งไป อ๋อเสียงเสียงนี้ อ้าวเหรอพวกเราคนรีบวิ่งกลับบ้านไหม ไม่มีใครแถวนี้ใช่ไหม ทำไมเมืองนี้มันเงียบจัง เอ้ยมีใครอยู่บนเมืองนี้จริงไหมเนี่ยผมเข้านี่ละเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและตัวท่าน เอ่ม นู่น มีอะไรไหมโหลอะไรอ่ะกุญแจกุญแจรถผมได้กุญแจรถมาทุกคนโอเคโอเคโอเคดีดีดีคันคันด้านหน้าปะคันด้านหน้าปะโอเคดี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 นะเขาเขาทิ้งกุญแจรถให้ผมอ่ะโอเคดีมากไปขับบ้านกลับบ้านไอ้ขับกลับกลับไหนอ่ะ ไปละบึ้นบึ้นแล้วจบหรือยัง ผมขับรถปล่อยวิ่งฟังเลยไม่เอา ผมชอบเล่นตัวอะไรนี่เจอต้นจนตัวอะไรเมื่อกี้ ending สองทับสองเอ้าเอาล่ะทุกคนได้กลับมาเป็นฉากไอ้นี่เหมือนเดิมนะฉากที่อยู่ดีแคชเชียร์ก็หายนะอยู่ดีฉากแคชเชียร์ก็หายว่าเราก็ต้องไปตามแคชเชียร์ ไม่ใช่มันมันหลังก่อนนั้นนั่นอีกแปลว่าพวกเราต้องไปเปิดตรงนี้ฮัลโหลเสียงได้ยินเสียงนะผมอยากรู้อันนี้คืออะไรอยู่ผมจะจ้องตรงนี้ไว้เลยฮัลโหล ปล่อยผมออกไป เออเฮียนี่ไง มันใครอ่ะฮะ ใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครเปิดประตูผมดูผมไปดูแล้วไม่มีใครเลย จะรอตรงนี้แหละเสียงอะไรอ่ะ เออแคชเชียร์ โอ้ยครั้งนี้มาใหม่ฮะ เอาเป็นว่าปะกลับบ้านกันเถอะเนื่องจากมันจะมีตัวอะไรวิ่งผ่านตรงนี้ผมจำได้หรือวิ่งไปแล้วนั่นไงโคตรไวเลยวิ่งจากร้านเดี๋ยวมาเพิ่งวิ่งไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นโอ้โหไวเกินกลับบ้านกันเถอะทุกคนไม่มีอะไรหรอกตำนานทงเคเคะแล้วเถอะอันก็แค่มดมดวิ่งไปทุกคนบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย ลืมบ้านตัวเองเอาล่ะ ผมว่าครั้งนี้ต้องกลับบ้านจริงๆจังๆแล้วล่ะ ที่หลังขับรถไปมันก็น่าจะดู survival ได้ก่อนปะไหนๆพวกเราก็เจอสิ่งมีชีวิตอันน่าประหลาดมดเดินได้โคตรไวนั่นบ้านแล้วบ้านแดงๆคือพวกเราเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามดเนี่ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เนี่ยผมก็ไม่รู้มาจากไหนตำนานเธอตรงเทเคอะไรเลยเธออยากเจอแล้วกันไอ้ผีตัวเนี้ยถ้าเจอจริงอย่าถีบให้คว่ำเลยผีตัวไหนก็เข้ามาเหอะมันจะเจอจะเข้าบ้านละจะกินขนมอ่ะเออ ผมเกลียดเกมนี้นี่คือฉากจบอีกฉากหนึ่งและนี่ก็คือทั้งหมดของเกม teke teke moonlit dread เกมที่เขาบอกว่าตำนานของ teke teke ของตำนานญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตำนานตำนานจริงๆอ่ะเพราะเนื่องจากเด็กสาวคนหนึ่งอ่ะเขาได้มีอาฆาตแค้นนะเนาะเขาก็ได้คิดสั้นโดดลงไปในรางรถไฟทำให้ตัวของเธอขาดครึ่งและทำให้เธอมีชีวิตอยู่ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะเป็นตำนานญี่ปุ่นที่เขาบอกโคตรของโคตรหลอนซึ่งมาในเกมนี้ก็หลอนจริงนะหลอนหลอนอยู่แต่เป็นว่าใครที่สนใจเล่นเกมนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยทุกคนหาตำนานเทเคะเทเคะของญี่ปุ่นลิงก์โหลดเลยโหลดเลยถ้าท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้เดินไป ที่ห้างสรรพสินค้า แล้วได้มีการไปซื้อของได้เจอป้าคนหนึ่งได้พูดถึงเรื่องราวเทเคะเทเคะสิ่งที่น่ากลัวในตำนาน และท่านผู้ชมเนี่ยได้เชื่อ และท่านผู้ชมได้เจอกับตัวเทเคะเทเคะแต่ท่านผู้ชมก็ไม่เชื่อ ท่านผู้ชมได้ไปเจอกับแคชเชียร์ที่โคตรน่ารักเลย แต่ท่านผู้ชมเนี่ยต้องได้เสียใจกับเธอที่ได้ teke teke ได้ปาดตัวของเธอขาดครึ่ง ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเจองี้จริง ๆ แล้วก็ตัวใครตัวมันอะคามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ